มือสอง jk สวัสดีค่ะ รถเก๋งมือสองนะคะ ขับขี่ดีประหยัดด้วยค่ะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นิสสันอเมร่าปี สองพันสิบสาม ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง VL ตัวท็อป มีปุ่มสตาร์ทค่ะ รถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ รถปี สองพันสิบสี่ ค่ะทุกท่าน เครื่อง หนึ่งจุดสอง พร้อมมีประกันชั้น สอง ค่ะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เจ้าของคนเดียวค่ะ เอกสารมีครบพร้อมโอนเลยด้วย เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ มีกุญแจรีโมทค่ะ ภาษี หกเก้า เครื่องเกียร์ดีมากๆ ขับทางไกลได้ แอร์เย็น รถพร้อมใช้นะคะ เอกสารครบค่ะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ รถอยู่แถวท่าพระจังหวัดขอนแก่นนะคะ สามารถโทรคุยติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปแล้วนะคะ สามารถคุยเจรจากันโดยตรงได้ อย่าลืมไปดูตัวรถก่อนตัดสินใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ